ไดโนช่วยข้าด้วย อย่าทำอะไรข้านะเจ้าชายโฉด
จัดการเธอเลย
ไม่ไม่อย่านะ
อย่าร้องเลยแม่หนู
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าแม่เจ้าแม่ใครบังอาจทำเจ้าแม่ของฉัน พวกนายใช่ไหม ใครหน้าไหนที่รังแกเจ้าแม่เข้ามาเลย
เน่น้องเขียวคิดหรอว่าจะสู้พี่ได้
แน่จริงก็เข้ามาดิ นี่แน่ทำเจ้าแม่ใช่ไหมพวกนายจะต้องไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป
เฮ้ยน้องเขียวอย่าทำอย่างนี้กับพี่
จัดการมันเลยลูกพี่
เออโอ้โอ้ยคิดจะยืนดูเฉยๆทำไมไม่ช่วยจะอ๋อ
นี่แน่
เข้ามาเลยหนูโอ้ย เฮ้ยเพื่อนรีบมาช่วยฉันทีเออ
ฉันจะไม่ยอมให้ใครมารังแกเจ้าแม่ของฉัน ไดโนช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วยใจเย็นๆนะเจ้าแม่ฉันมาช่วยแล้ว มันอยู่ข้างหลังข้าแล้ว ไดโน อย่าทำอะไรเจ้าแม่นะ
ไอ้ไอ้ฉันแค่ยืนเกาะหลังเฉยๆเออ
ไดโนข้ากลัวเหลือเกิน ไม่ต้องกลัวนะเจ้าแม่ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ขอบคุณนะไดโนเจ้าเป็นคนที่ดีมากๆเลย เจ้าช่วยพาข้าออกจากที่นี่ทีนะ ไปกันเถอะเราต้องไปตามล่าหาอาณานิคมใหม่กัน เดี๋ยวก่อนหมายความว่าไง เรายึดที่นี่ได้แล้วไดโนต่อไปเป็นที่นู่นเฮ้ยอะไรของเจ้าแม่เนี่ยเจ้าแม่จะไปยึดอาณาคงอาณาเขตอะไรกัน ชีวิตต้องมีการต่อสู้สิไดโน ไม่อย่างนั้นข้าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อสิ่งใด เฮ้ยเจ้าแม่บ้าไปแล้วจะมาต่อสู้อะไรยังไม่ดีหรอกเนาะ อุ้ยแล้วข้างนอกนี่อะไรเนี่ย
ส่งเงินทั้งหมดมาเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นเพื่อนของเธอตาย
เออหยุดนะออกไปเลยไปเจ้าแม่หนีกัน
ไหนล่ะเงิน
เงินทองอะไรข้าไม่มีข้ามีแต่ตัวกับหัวใจเอ้าจะไปไหนล่ะกลับมาคุยกันก่อนสิแล้วไดโนหายไปไหนกันล่ะเนี่ยไดโน ไดโน ทำไมทิ้งข้าไว้อย่างนี้ ไดโนเจ้าอยู่ที่ไหนน่ะเจ้าอยู่ที่นี่หรือไม่ โรงเรียนแห่งนี้ เอ๊ะนั่นมันไดโนไดโนในที่สุดข้าก็เจอเจ้าสักที เจ้าอยู่นี่เองเจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ไดโนตื่นขึ้นมาสิไดโนตื่นตื่นตื่น ไดโนอย่าแกล้งหลับแบบนี้ข้าไม่ชอบให้เจ้าแกล้งหลับนะไดโน ช่วยด้วยค่ะ มีคนตายอยู่ตรงนี้ไดโน โอ้ยตกใจหมดเจ้าแม่เนี่ยอุ้ยข้าอุตส่าห์แกล้งตายดูนั่นสิเจ้าแม่ ที่นี่มีชายโฉดเต็มไปหมดเลยพวกเขาเหล่านี้คือใครกันนะลองไปถามผู้หญิงที่ยืนตรงนั้นดูสิจะได้รู้ คุณครับมีอะไรให้เราช่วยไหม เจ้าช่วยจัดการพวกนี้ทีนะมันรังแกข้าถ้าเจ้าจัดการได้ข้าจะมอบเงินให้เจ้า ได้เลยจัดไปขอเงินหนึ่งร้อยบาทเลยนะได้เลยมีร้อยให้ร้อยมีพันให้พันเลยจ้ารีบจัดการมาเลยนะ อ่าเราจะมาจัดการเจ้าพวกที่รังแกผู้หญิงคนนั้นกันแต่ว่าโอ้โหทุกคนคือมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเยอะเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วสู้เขาไดโนนายทำได้ ไดโนสู้สู้ไดโนสู้ตายไดโนไว้หลายสู้ตายสู้สู้วิตายแล้วดูท่าจะไม่รอดงั้นข้าเผ่นก่อนแล้วกันนะไดโนเดี๋ยวข้าจะไปเตรียมเอ่อพวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลให้กับเจ้าแล้วกันนะ เจ้าแม่จะหนีเหรอเฮ้ยข้าไม่ได้หนี ข้าแค่จะไปตั้งหลักนะนะ เอาล่ะ ไดโนเพื่อนของข้าทำงานให้เจ้าเสร็จแล้วส่งเงินมาให้พวกเราเดี๋ยวนี้ เจ้าแม่รอก่อนดิ ในที่สุดเราก็ได้เงินมาสักทีอย่างนี้ก็ต้องอัปเกรดอาวุธกันซะหน่อยในแมปนี้เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อาวุธ ดี ไอ วาย ให้เราเลือกซื้อด้วยนะทุกคนตอนนี้เราก็มีเงินเยอะเลยเอ๊ะเอาอะไรดีเนาะว่าฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะฉันอยากจะเอา โอ้ยเงินไม่พอทุกคนคะพลังโจมตีเนี่ยเก้าสิบนะคะแต่ว่าเรามีเงินไม่พอค่ะจะทำยังไงดีอะเฮ้ยขอยืมเงินก่อนได้ไหมครับคุณลุงคนขายชุดยอ
ได้เลยหนูเดี๋ยวลุงออกที่เหลือให้
ว้าวคุณลุงให้ยืมเงินได้มาแล้วค่ะอาวุธสุดแจ่ม
ได้ดีเมื่อไหร่อย่าลืมมาคืนเงินนะไอ้หนูลุงจะรอวันนั้นที่เองมีเงิน
แล้ววันนั้นเมื่อไหร่จะมาถึงเนาะ
เร็วๆนี้แหละอาวุธนี้มันแจ่ม
โอเคคุณลุงถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่ผมจะรีบเอาเงินมาคืนคุณลุงทันทีเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยอาวุธนี้แหลมสุดๆไปเลยครับ เราได้อาวุธชิ้นใหม่มาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองโจมตีกันพี่ว่าพลังโจมตีมันต้องรุนแรงมากๆแน่ๆเลยค่ะเอ๊ะแต่ว่าเจ้าแม่หายไปไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้ยไหนลองดูอู้อู้เย่อู้เย่หูยจัดการได้แบบเด็ดขาดมากๆเลยนะคะ เราจะมาตามหาเจ้าแม่กันเอ๊ะเจ้าแม่อยู่ไหนเนี่ยเจ้าแม่ อยู่ไหนล่ะเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่แคมปิ้งแล้วโอ้จะว่าไปแล้วฉันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะเราพักแรมกันที่นี่ดีไหมอะเจ้าแม่ เอ ข้าก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันงั้นเราพักแรมกันที่นี่แล้วกันนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยอย่าลืมกด save ด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ save เนี่ยเราอาจจะไปเกิดตรงจุดที่เราตายตรงอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวเข้าไดโนมานอนตรงนี้ตรงนี้มีเต็นท์ตั้งสองอันนะ ได้เลยเจ้าแม่โอ้โห อุปกรณ์อย่างเยอะ เดี๋ยวขอ save ก่อนแป๊บนึงนะโอเค save เรียบร้อยแล้ว ว้าวว้าวว้าวมีที่นอนหลายที่เลยนะ แต่แน่ใจได้ยังไงว่าที่นี่ไม่มีเจ้าของถ้ามีเจ้าของก็ต้องมีคนมาแล้วสิอย่าคิดมากเลยเข้ามานอนกันเถอะ โอ้โหทุกคนที่นอนนี้นะคะหลับอย่างสบายเลยแต่เอ๊ะตอนนี้ไดโนเหลือเงินเท่าไหร่นะ แย่แล้วเงินเหรอ แป๊บนึงนะขอนับก่อนโอ้ช่วยแล้วเงินเหลือแค่นิดเดียวเองนี่นา แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งยังมีเงินพอกินข้าวกับน้ำปลาอยู่วะ หมายความว่ายังไงไดโนถ้าอย่างนั้นข้าออกไปหาเงินแล้วกันนะ ข้าไม่อาจทนนอนต่อไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อนสิเจ้าแม่ ไม่ข้าจะออกไปหาเงินเจ้านอนพักผ่อนไปเถอะ ไม่ได้นะ ไดโนเป็นผู้ชายไดโนจะออกไปหาเลี้ยงเจ้าแม่เอง งั้นข้าหลับต่อเลยนะอืมรู้แล้วล่ะเนาะ โอเคงั้นข้าหลับต่อแล้ว ระหว่างที่เจ้าแม่นอนหลับฝันดีฉันจะทำหน้าที่เลี้ยงดูเจ้าแม่เอง ไหนขอเดินสำรวจหน่อยตรงนี้มีบ่อน้ำลึกอยู่ดูเหมือนจะไม่มีเงินอยู่ในนี้ งั้นเราต้องไปทำภารกิจกันต่อนะทุกคนนี่ไงเจอแล้วฉันจะเป็นคนปราบคนชั่วเอง ช่วยด้วยนะเพื่อนดีมากเลยเพื่อนถ้านายช่วยฉันฉันจะให้นายหมดนี่เลย โอเคค่ะทุกคนเราทำการรับ quest เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปจัดการพวกที่มันรังแกพ่อหนุ่มคนนั้น
เข้ามาเลยเออเอออย่าเออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ในที่สุดฉันก็มีเงินกลับมาล่ำซ้ำอีกครั้งจริงด้วยซื้อของไปเซอร์ไพรส์เจ้าแม่ดีกว่า นี่ไง ซื้อนี่เลยทุกคนรถแมงกะชัยหนึ่งคันสุดยอด ทีนี้เราก็จะต้องมีรถขับไม่ต้องเดินให้เหนื่อยอีกแล้วเอ๊ะเจ้าแม่นึกว่าหลับอยู่นะเนี่ย ข้าก็หลับอยู่นะสิแต่ข้าตื่นมาแล้วไม่เจอเจ้าแล้วนี่อะไรเอาเงินไปซื้อรถเหรอ ใจเย็นเจ้าแม่ฉันซื้อมาให้เจ้าแม่ด้วย ว้าวเจ้านี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะขอบใจนะจ๊ะไดโนงั้นข้าขอไปขับรถซิ่งก่อนนะจ๊ะ เฮ้เจ้าแม่อย่าเพิ่งไปดิเจ้าแม่ bye bye จุ๊บจุ๊บ อย่าเพิ่งไปรอฉันก่อน อุ้ยของแบบนี้รอได้ที่ไหนข้าอดใจไม่ไหวแล้วเจอกันที่ปลายทางตรงนู้นนะจ๊ะไดโน ว้าว อะไรของเขาเนี่ยเฮ้สาวน้อยคนนั้น จะไปไหนน่ะสาวน้อยที่นั่นมันอันตรายนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันแข็งแกร่งรับรองฉันเอาชนะพวกอันธพาลได้แน่นอนจ้า อย่าเพิ่งไปเธอมีอาวุธหรือเปล่า ไม่ได้การละเราต้องรีบไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นถ้าทุกคนอยากจะเล่นแบบนี้สามารถเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ search ยู ไอ ดี แล้วก็ค้นหา map ได้เลยดาวน์โหลดเกม Mini World CREATA ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยแม่สาวน้อยอย่าเพิ่งไปแล้วเจอกันนะทุกคนเอาสาวหายไปไหนโอ้นั่นไงอยู่ตรงนั้นมาแล้วจ้าฉันมาช่วยแล้วฮะช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ชายคนนี้รังแกฉัน หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าพวกอันธพาล อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยแล้วเจอกันนะเหมียว